ระวังมันหลุด
นี่พี่น้อง โอ้น้ำหวานไหม
ครั้งแรกของปีครับอ่างอีกแล้วครับ <laughs> 3-4 คำอีกแล้วครับตัวนี้ ถ้าบ่ผิดตัวน่าจะกุกหนึ่งครับตัวที่ผมได้ยินแหละครับ โอ้หมานมานี่ลีพี่น้องเจ้ารวยมือนี่ ติดเต็มควายแล้วครับ โอ้มีอ่างอีกแล้วครับตัวนี้ สุดยอดครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมือนี่ กับการต่อนกเขาใหญ่ครับเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับผม เจ้ารวยคือเก่าครับ มากับทีมงานเหมือนเดิมบ่าวเตยครับสวัสดีครับผม เอาตัวใดอีก เหมือนเดิม ต่อลำโพงคือเก่าครับบ่าวเตยเนาะบ่าวอีสานก็เล่นลำโพงคือกันแหละพี่น้องแต่ว่าเป็นเจ้ารวยอยู่ครับผม มีโอกาสอยู่นะครับ มื้อนี้ก็มาหม่องใหม่ๆครับ เป็นลำผับผ้าครับผม ว่าสิเป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะนกเป็นตะมี่อยู่ครับป่านี่ แต่สิ มีโตสู่โตไหลบ่ก็ต้องลุ้นกันครับ ช่วงนี้ก็คือว่าล่ะพี่น้อง เซียนนกน่าจะรู้ครับผมการต่อนกในช่วงแล้งเนาะว่ามันเป็นแบบใดนะครับ ทางใดก็อาศัยความหมานคือเก่าล่ะพี่น้อง เหมือนเดิมเลยครับอาศัยความหมานเท่านั้นครับผมช่วงนี้ ก็สิบ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิ คำแน่เหรอสิฟ้าวขี่หาหม่องห่างครับเพราะว่ามื้อนี้มาหม่องใหม่ๆครับผมเราบัดนี้ บ่รู้ว่านกอยู่จุดใดนะครับต้องขี่หาก่อนครับผม จังใดรอลุ้นเบิ่งเนาะบ่าวเตยเนาะมื้อนี้ สิหมานบ่ จังใดก็เฝ้าไปหาหม่องห่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รอลุ้นครับผมติดตามครับ พี่น้องครับผม ขี่รถหาไม้ครับ เจอครับ สิ่งหวานๆที่เรียกว่ามิมครับผม <laughs> นี่ครับพังอยู่นี่ครับนี่ เดี๋ยวสิลองเอาเบิ่งครับผม สิมีน้ำหวานบ่นะครับ ลองเบิ่งพี่น้อง ปากไปน้ำก่อน
ฝากว่าเป็นวะ
ตอนนี้บ่าวอีสานกำลังขึ้นแล้วครับผม
ผมบอกว่าเป็นดอก อูดิงไงจ้ะ
ภาคไป
ฝากว่าเป็นนึงว่ะ ตอนนี้กำลังอูดครับ ซ้ำนี่ล่ะ
บางอีสานเรากำลังเอาครับผมว่า แต่สิอูดคนหรืออูดหยุดมาไปตรงนี้ เบาไปยัง
ตอนนี้กำลังอูด แม่กำลังเริ่มแตก
ตอนนี้กำลังตัดครับ
ตอนนี้กำลังตัด ตารุ่นครับว่าที่ห้างใหญ่ปานใด
ลองเบิ่งพี่น้อง
ลองเบิ่งครับ ของตัวเห็นห้างแรก
น้ำหวานแตกบ่เหรอ
จากมาต่อนกของเดนห้างแรก
เขาไม่มีเราจ้า ถึงบ่นี่มอง เอาไหนบ่
ยืน ได้
น้ำหวานแตกครับพี่น้องอาจจะบ่งามปานใดครับบ่ได้มีอุปกรณ์อิหยัง
นี่ เลี้ยงเลยเฮ้ย
ระวังมันหลุด
นี่พี่น้อง โอ้น้ำหวานไหม
ครั้งแรกของปีครับบอกไปด้วย
ของแต่เห็น
ดับไฟหน่อย
นี่เป็นตะหวานครับน้ำหวาน
ดับไฟก่อนพี่น้อง ขั้นแรกอะ ดับไฟให้ดีครับเพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ใช่ละมีดอะ
นั่น เนื้อเป็นตะหวานครับ
เอ้ยพี่น้องมาได้ครับห้อง จังหวะนี่ ยกโป้เองนะครับเนี่ย เบาเตยว่าบอกให้คืนเอาว่าบ่อยากว่าสั่นแต่ตอนนี้ได้รู้สึกกันเลย ฮะ
ไม่ได้กินดอกพี่น้อง
<laughs> เบิ่งโหลดพี่น้องเบิ่งครับอู้ เดี๋ยวสักมือสิพาเบาเตยออกล่าครับ ยกโป้ไหมนะครับเนี่ย เด็ดเด็ดเอาพี่น้องหาตอนนกกันครับบาดนี้ นี่ครับพี่น้องครับไม้แรกครับผมเจ้ารวยครับ ส่วนสีแดงหางตะเว้นสีตกแล้วครับผม ข้าตะขี้หาหมองครับกับกำลังเอามิมอยู่นะครับว่างหัน ขี้หาหมองกับสีคำนะครับ ลองเบิ่งนะพี่น้องนะว่างหันเห็นนกคูหนึ่งบินผ่านเขามานี่ มันสิสูบ่รู้ครับ เรียกลายก็บ่ได้ครับมันคำแล้ว ลองเบิ่งเนาะ เบาแต่กับพุ่นละลงไปพุ่นละครับ ด้านพุ่น เดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องจักสิขันบ่ดอกเป็นยันยานใดบุนกเจ้ารวยก็ได้ ลองเบิ่งพี่น้อง สักครู่ครับเดี๋ยวผมสิรีอยู่ฟังพุ่น เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆนะครับผม โอ้พี่น้องเอ้ย ถ่าเกือบ20 นาทีแล้วครับ โอ้มีนกปลามาเลยครับผม มีแต่บินผ่านไปผ่านมาซื่อครับ บ่เห็นมาสู่เลยครับ โอ้ คือเป็นจั่งซั้นเนาะการต่อนก พี่น้องเอ้ย บินผ่านไปเนี่ยตัวหนึ่งว่าหันบินไกลครับขามหัวไปเลยครับ แต่บ่มีตัวสู้พี่น้อง เดี๋ยวถ่าเบิ่งจะเข้าครับบ่ซั้นก็สิย้ายหม้องครับผม ติดตามกันยาวๆครับคลิปนี้ สิหมานบ่ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยบ่มีตัวสู้เลยครับนกป่าก็ได้ ลงหากินอยู่ไห้นี่บางหา6ตัวแล้วครับนี่ ให้ทัดไปนี่ แต่บ่ยอมสู้ครับ นี่ตัวหนึ่งพูนขันอยู่พุ่นครับ เสียงน้อยๆครับ โมโหสิสู้วะ เราสิลองนำไปเบิ่งครับผม เดี๋ยวขออนุญาตย้ายหมองครับผมพี่น้องครับ สักครู่ครับผม พี่น้องครับไม้สองครับผมเจ้ารวยครับผม บ่าวอีสานซีรีส์อยู่ใกล้แล้วพี่น้อง รอลุ้นเบิ่งครับสิมีนกมาวะ ติดตามเนาะ นี่ตัวหนึ่งขันอยู่นี่ครับบังหัน นี่ครับ ต้นนี้เลยนี่ เดี๋ยวรอลุ้นมันสิมาบ่พี่น้อง ติดตามครับ นกป่ามาแล้วพี่น้องป่ามาแล้ว โอ้ มีขัดมีขัดพี่น้อง เปิดลำโพงไปครับให้มันมาครับ ตอนนี้ปิดแล้วครับให้เจ้ารวยเอิญ เจ้ารวยกำลังเอิญอยู่ นี่ครับนกอยู่นี่ครับเที่ยวอยู่ข้างเนี่ย เจ้ารวยอยู่นี่ เทียงแบบคือจังสิบ่สู้เลยล่ะพี่น้อง มีอ่างอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้ พอนกอ่างอีกแล้ว ตีลงบ่ครับ ตัวรวยดึงเนาะ มีอ่างมีขัดพี่น้อง ลงแล้วลงแล้วพี่น้อง ลงแล้วลงแล้วพี่น้อง มีอ่าง โอ้ อ่าง 3-4 คำครับ เหมือนจะติดพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ อ่างอีกแล้วพี่น้องตัวนี้ โอ้พอแต่นกอ่างเลยครับช่วงนี้ นกอ่างขอนครับ โอ้ อ่าง 3-4 คำเลยพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่พี่น้อง จับดีๆก่อนครับ แป๊บนึงครับผมอ่างอีกแล้วครับ <laughs> 3-4 คำอีกแล้วครับตัวนี้ ถ้าบ่ผิดตัวน่าจะกุกนึงครับตัวที่ผมได้ยินแหละครับ ตัวรวยเอาอีกเหรอมือนี่ สุดยอดอยู่ครับ ได้ใจอีกแล้วครับเจ้ารวย อาศัยลำโพงครับคือเก่านะครับผม เอาลูกเอาจัดการ ละละ นี่ครับลวดลาย มีอ่างมีคัดครับ แต่ว่าเสียงหน่อยๆไปหากลางครับ แต่ขันโยนมวนอยู่เด้ถ้าแม่นโตนั่นเนาะ มีอ่างอีกแล้วนะครับ แข้งขาโอ้ติดนิ้วตัวนี้พี่น้อง ติดนิ้วครับ ติดนิ้ว3 นิ้วเลยเกียบหลุด ได้ใจอีกแล้วครับเจ้ารวยอ่ะ โอ้หมานพี่น้องคือเก่าครับหนาแรงครับ ต่อยากแต่ก็ยังหมานครับผม เดี๋ยวสิไปหาเบ้าเตยครับว่าเราสิหมานบ่มือนี่ ขออนุญาตเก็บบ่วงเก็บนกนะครับ หมานแล้วครับเจ้ารวยครับมือนี่บ่ฟ้าวครับ จับขายแล้ว เหมือนเดิมครับ ขออนุญาตเก็บครับผม พี่น้องครับ ระวังถาเบ้าเตยผมต่ออีกมองครับ มีนกปลาไหม้ดีครับ นี่อยู่นี่ครับนี่ คู่อ่างอีกแล้วตัวนี้ก็ได้ เจ้ารวยอยู่นี่ครับนี่ ลงแล้วครับเฮ้ยลงบ่ ลงบ่พี่น้องลงบ่ แต้มสองเจ้ารวยครับลงบ่ ลงบ่ โดนแล้วครับโดนแล้ว มีอ่างอีกแล้วตัวนี้ โอ้ขัดสอง เจ้ารวยอยู่คว้างครับ ผมเฝ้าผมเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง คำแล้วเด้ครับนกป่ายังมาอยู่ โอ้ยสั่นเลยพี่น้อง ลงแล้วโอ้ยจับต้นน้อยจับต้นน้อย อ่างอีกแล้วครับอ่างอีกแล้ว อ่างนี่อ่างครับ มันจะลงบ่พี่น้อง ลงแล้ว ลงแล้วพี่น้อง ลงแล้ว ลงแล้วพี่น้อง อ่างอีกแล้ว ว่าสิตั้งกล้องแล้วพี่น้องมันค่ำก็เลยบ่ตั้งครับ มันมืดแล้วครับ ได้บ่น้อมันคือบ่ยางวะ ยังมาแล้วพี่น้อง คือบ่ติดวะ บ่ติดวะพี่น้อง โอ้คู่ดีเลยตัวนี้ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยอีกแล้ว เรียบร้อยอีกแล้วแต้มสอง แต้มสอง คู่อ่างอีกแล้วพี่น้อง ย่อลูก โอ้หมานอีหลีพี่น้องเจ้ารวยมือนี่ ติดเต็มควายแล้วครับ โอ้มีอ่างอีกแล้วครับตัวนี้ สุดยอดครับ โอ้ข้ามขึ้นหัวเลยพี่น้องเบิ้ง เป็นด่างๆนี่ครับเบิ้งเอาเลยครับ ตัวนี้มันขันแต่ที่แรกครับมันบ่ไปครับมันหม่องมันอยู่พี่ครับผม ตอนไม้แรกโอ้ผมลืมล้างเก็บไว้นี่ซะพร้อม ใครตอนบ่ยาน โอ้ได้อีกแล้วครับแต้มสอง เบาเตยกำลังมาพอดีเลยครับนี่เสียงรถนะ เจี๊ยบมันเบาเตยมาก่อนพี่น้อง โอ้เด็ดเด็ดเด็ดตัวนี้พี่น้องคาล้มดีครับ แต่ลายเป็นจังซี่ล่ะบ่งามปานใดครับสู่ตัวแรกบ่ได้ครับลาย ข้ามขึ้นหัวเลยครับ แข้งขาเป็นไงมีพี่กอกพี่การนี่ยังมา บ่ครับดีอยู่พี่น้อง สุดยอดครับตัวนี้ เคยมาต่อแล้วเทียนึงมันบ่เข้าครับ เอานกลำโพงมาเลยกี่บัดนี้เปลี่ยนเสียงไหมครับผมเรียบร้อยครับ สุดยอดเลยครับขนาดมืดแล้วมันยังมาสู่ครับผม โอ้หมานแห้งมือนี่ บ่าวเต้ย เต้ย สองตัวเลยครับมือนี่เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผมสักครู่ครับ พี่น้องครับสวัสดีเจ็บบ่วงแล้วก็เหมือนเดิมครับสโลแกนเดิม คำมืดถือเท่าอีกแล้ว ก็เบาเตยครับมือนี่ เบาเตยบ่ได้วะติ
อืมบ่ลงบ่เขา
เฮ้ยเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมือหลังก็มี อันนี้อ้างนี่ สิเอาให้ FC เพิ่นเนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่นโทรมาสั่งไว้ครับ 2-3 คนครับผมหัวแต่หาได้ครับนี่ ตัวแรกอ้างประมาณ 3-4 คำครับตัวนี้น่าจะอ้างแบบบ่ตลอดครับมีอ้างสับมาน้ำครับประมาณ2 คำครับผมคู่บางเทียก็ลวงบางเทียก็อ้างครับ ถือว่าหมานอยู่เนาะเบาเตยเนาะมือนี่
อืม
หมานหอนทั้งมิมพุ่นละพี่น้องเอาหัวน้ำหวานไปกินน้ำมื้อแลงครับผมกับเขาครับคือครับมือนี่ ผมเสียใจเบ้าเตยเฮ้ามือนี่ เอาไม้มือหลังเนาะ
หลายมือ
สำหรับมือนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องเป็นคลิปเงาๆเหมือนเดิมครับช่วงนี้ ก็สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนาะที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปครับก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมขอให้ร่ำรวยเงินทองคือเก่าครับผมมีความสุขทุกๆท่านครับสำหรับมื้อนี้ผมก็บ่าวเตยขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ